วิธีกำจัดกลิ่นเหม็นอันไม่พึงประสงค์ในห้องพัก และเราก็มีเคล็ดลับที่คุณไม่ควรพลาดชมค่ะ กลิ่นเหม็นจากห้องครัวเป็นเรื่องน่าปวดหัวจริงๆเลยนะคะ แล้วยิ่งเป็นห้องพักของเราที่เราใช้สำหรับพักผ่อนนอนหลับ บางครั้งเราก็เผลอไปทานข้าวในห้องพักของเราค่ะ ยิ่งเป็นห้องพักห้องเดี่ยว มีบริเวณใช้รวมกันกับส่วนอื่น ยิ่งต้องให้ความสำคัญกับความสะอาด รวมถึงกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ อันเกิดจากการทำอาหารในห้องพักค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ ก็ซื้ออาหารมาทำกินเองที่บ้าน ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะคะ จะออกไปทานข้างนอกก็กลัวว่ายุงจะกัดค่ะ ก็เลยต้องกินภายในบ้านกันเนี่ยละค่ะ กลิ่นอาหารก็ตลบอบอวนไปทั้งห้องเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราทานอาหารกันอย่างมีความสุขสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทั้งกลิ่นของอาหารความชื้นและคราบต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ โดยหลายครั้งการทำความสะอาดคราบ และก็กำจัดกลิ่นก็อาจเป็นคนละส่วนกันนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดเช็ดถูเรียบร้อยสะอาดแล้ว แต่กลิ่นของมันยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ส่งผลให้เรารู้สึกว่าเสียสุขภาพจิตมากๆเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขจริงๆ เราจะเห็นได้ว่ากลิ่นอับ และกลิ่นเหม็นเรื่องอาหารตกค้าง ตามผ้าม่านต่างๆเนี่ยนะคะกลิ่นตลบอบอวนไปทั้งบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องกลิ่นอับไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปลองใช้ดูค่ะ สุดยอดจริงๆรับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟให้ร้อนเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปสัก1ถ้วยนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ สัก 2-3 ช้อนนะคะ เมื่อใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้น้ำเดือดค่ะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้ควันคุ้งกระจายไปทั่วทั้งห้องเลยนะคะ ประมาณ 10 นาทีสำหรับห้องเล็กนะคะ แต่สำหรับห้องใหญ่หน่อยก็ใช้เวลาสัก 15 นาทีก็ได้นะคะ ใช้วัตถุดิบใกล้ตัวหาง่ายภายในบ้านค่ะ น้ำส้มสายชูบ้านไหนก็มีนะคะ เราก็นำมาดัดแปลงใช้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อห้องพักของเราจะได้มีกลิ่นที่สะอาด แล้วก็หอมสดชื่นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้ใช้ในวันหยุดพักผ่อนอยู่ในห้องได้อย่างสุขสบายใจค่ะ แล้วก็ถูกหลักอนามัยด้วยเพราะว่าไม่มีสารพิษใดๆนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดิฉันทดลองสูตรนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ
มันยอดมาก
ก็ได้ผลทุกครั้งค่ะ คือพอน้ำส้มสายชูเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ กลิ่นอับของอาหารที่เหม็นตลบอบอวนภายในบ้านหายไปแน่นอน 100% ค่ะ แต่ถ้าหากว่าผ้าม่านของคุณนะคะ โดนกลิ่นอาหารและความชื้น อบอวลภายในนะคะมากมาย หรือว่ามือคุณอาจจะไปสัมผัสโดนผ้าม่านเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้มีเศษอาหารติดอยู่มดก็อาจจะขึ้นมาได้นะคะแมลงสาบต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เอาผ้าม่านไปซักแล้วล่ะค่ะ
Oh no!
เอาน้ำใส่ถังที่สะอาดนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วดิฉันก็จะใช้ผ้าชามัวที่เขาใช้เช็ดรถยนต์เนี่ยนะคะ เอามาทำความสะอาดภายในบ้านค่ะ ผ้าของเราสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จุ่มน้ำส้มสายชูกับน้ำเนี่ยที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วเราบิดหมาดๆแล้วเอาไปเช็ดโต๊ะนะคะ โต๊ะของเราก็จะใสวิ่งขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ดิฉันชอบมากๆเลยค่ะผ้าชามัว ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซักให้สะอาดแล้วก็พับเปียกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเก็บเลยค่ะ เก็บในกล่องปิดฝาให้สนิทค่ะ เพื่อนดิฉันนะคะที่อยู่แคนาดานะคะ บอกว่าเขามีร้านอาหารไทยอยู่ที่ประเทศแคนาดา บางครั้งนะคะ ร้านอาหารก็จะมีแมลงวันมาตอมเมื่อทำความสะอาดโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะเช็ดอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้น้ำส้มสายชูกับน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาเช็ดนะคะ เช็ดโต๊ะให้เรียบร้อย แมลงวันก็จะไม่มาตอมค่ะ เราก็สามารถใช้เช็ดโต๊ะ เช็ดเก้าอี้ เช็ดสิ่งต่างๆภายในบ้านได้นะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ ป้องกันมดขึ้นขาโต๊ะนะคะ ใช้สำลีจุ่มเฉพาะน้ำส้มสายชูเท่านั้น เช็ดที่ขาโต๊ะ มดก็จะไม่ไต่ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามดไม่ชอบกลิ่นเปรี้ยวค่ะ เช็ดทำความสะอาดตู้เย็นก็ได้ค่ะ สะอาดสะอ้านเช่นกันค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดหนักเราใช้ไฮเตอร์ผสมน้ำถูบ้านนะคะ เข้าไปสักเศษ1/3ของฝานะคะ ใช้ผสมน้ำถูบ้านมดไม่มาแน่นอนเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ช่วงนี้โรคระบาดหนัก เราใช้น้ำยาเดสตอลใส่อีกสักเศษ1/3ของฝาหรือสักครึ่งฝาก็ได้ค่ะ ผสมน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปถูบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ รับรองว่าทั้งมดทั้งแมลงสาบไม่มาแน่นอนค่ะ ทำความสะอาดสุขภัณฑ์ต่างๆ และลูกบิดประตูให้สะอาดนะคะ ปลอดเชื้อค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บสิ่งสกปรกถังขยะทุกอย่างเศษอาหารออกไปทิ้งที่ถังขยะนอกบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากคุณคิดว่าจะกำจัดกลิ่นหนูตายไม่ได้นะคะ ขอบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะต้องหาซากหนูตายให้ได้ซะก่อนนะคะ